4 ทุ่มครึ่งในค่ำคืนวันนี้นะครับเกม Super Sunday นะครับระหว่างทีมอย่างเชลซีครับจะเปิดแสมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยี่ยมทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็น่าดูเลยครับเกมคู่นี้สำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเชลซีในการเล่นเกม pre-season นะครับก็อุ่นเครื่องไป 6 นัดด้วยกันนะครับปรากฏว่าเชลซีครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังไม่ลงตัวยังไม่ลงล็อกนะครับแล้วดูแล้วเป็นงานหนักแน่นอนครับสำหรับกุนซือคนใหม่อย่างเอนโซมาเรสกานะครับตัวผู้เล่นก็ถือว่าแต่ละตำแหน่งก็มีหลายคนนะครับผมเป็นโค้ชที่ผมปวดหัวแทนเลยครับไม่รู้จะจัดใครลงเล่นดีนะครับผู้เล่นเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะครับตามการคาดการณ์นะครับผู้เล่นที่จะลงเล่นในวันนี้นะครับกองหน้าก็จะมีทางมิคาโดมูดริกครับเล่นร่วมกับเอ็นกุนคูแล้วก็โคพาลเมอร์แดนกลางก็จะเป็นมอยเซสไกเซโดครับโรเมโอลาเวียครับแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสส่วนเกมรับครับจะใช้เป็นทางมาร์คคูคูเรยาเป็นแบ็กซ้ายครับแบ็กขวามาโลกุสโต ส่วนมิดฟิลด์ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับ วันนี้จะใช้เป็นทางรีไวโควิลจับคู่กับดีซาซี่แล้วผู้รักษาประตูวันนี้ครับก็จะเป็นทางฟิลิปยอร์เจนเซนนะครับแล้วก็กุนซือจะเป็นเอนโซมาเรสกานะครับนี่คือฝั่งของเชลซีครับข้ามมาดูที่ฝั่งของแมนซิตี้กันบ้างครับวันนี้ตัวที่ลงเล่นไม่ได้แน่ๆ1คนนะครับก็จะเป็นทางออสการ์บ๊อบครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บครับส่วนทางฝั่งของโรดี้ครับวันนี้ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งครับแต่ก็อาจจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับอุ่นเครื่องไป4เกมนะครับสำหรับแมนซิตี้ชนะคู่แข่งไป1นัดแล้วก็แพ้ไป3นะครับแล้วก็ล่าสุดครับเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ครับเจอกับแมนยูก็ชนะจุดโทษแมนยูไปนะครับหลายๆอย่างก็ยังไม่ลงตัวไม่ลงล็อกเหมือนกันครับสำหรับทางแมนซิตี้แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ผู้เล่นตัวหลักๆก็อยู่กันครบนะครับจะนำทัพโดยกองหน้านะครับ อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเควินเดบรอยเป็นตัวปั้นเกมเจเรมี่โดกูจะเล่นทางด้านซ้ายครับขวาจะเป็นทางฟิลโฟเดนส่วนมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางโควาซิชจับคู่กับเบร์นาโดซินวาส่วนเกมรับครับคู่เซนเตอร์จะเป็นนาธานอาเก้จับคู่กับมาเรโออาคานยี่ครับแบ็คขวาก็จะเป็นทางคลายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นยอสโกกวาดิโอครับผู้รักษาประตูเป็นทางเอเดสันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head 10 เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันทุกรายการครับปรากฏว่า10 เกมหลังสุดครับเชลซีไม่ชนะแมนซิตี้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเป็นแมนซิตี้ที่ชนะไปถึง8นัดเสมอไป2ครับก็ถือว่าสถิติ Head to Head แมนซิตี้เหนือกว่าบานเบอร์เลยเลยครับแล้วก็คู่นี้นะครับ ถ้าพิจารณากันแล้วนะครับเกมนี้สิ่งที่เชลซีได้เปรียบซิตี้นั่นก็คือการเล่นในบ้านนะครับแต่ที่เหลือนะครับก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นแผนการเล่นต่างๆนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายครับแล้วก็สำหรับทางเอนโซมาเรสกานี่ผมว่าโอ้โหมันเป็นงานยากจริงๆนะกับการคุมทีมเชลซีในชั่วโมงนี้ครับแล้วก็ดูแล้วว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งในการปรับจูนตัวผู้เล่นนะครับหา11ตัวจริงที่ดีที่สุดต่อไปนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับสำหรับเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับแน่นอนแล้วครับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเป๊ปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อาจจะยังไม่ลงล็อกไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแต่ว่าความเป็นเพชฌฆาตทีเด็ดทีขาดของทีมอย่างแมนซิตี้ก็คุณภาพอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นยอดทีมอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้มีกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ลงได้เควินเดบรอยฟิลโฟเดนนะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับถ้าเปรียบเทียบด้วยเรื่องของ ทีมเวิร์กความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างกลิ่นของตัวกุนซือผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้ก็ศักยภาพเหนือกว่าเชลซีพอสมควรในเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ซิตี้มีดีพอเลยครับที่จะสามารถบุกไปชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับก็เชื่อว่าน่าจะชนะได้แล้วก็อาจจะมีโอกาสลุ้นชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับก็ ดูแล้วจะชนะและซิตี้วันนี้น่าจะจบลงด้วย3แต้มนะครับและเพื่อนๆเลยครับมาทายเล่นๆมาทายสนุกดูสิครับว่าเกมคู่นี้มันจะจบลงอย่างไรแล้วคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับว่า เอนโซ มาเรสกานี่ดูทรงแล้วไม่ง่ายนะกับการมารับงานคุมทีมเชลซีณชั่วโมงนี้ครับตัวผู้เล่นก็เยอะแยะมากมายครับเป็นโค้ชนี่ถ้าผมเป็นโค้ชผมปวดหัวแทนเลยนะครับไม่รู้จะจัดใครลงเล่นนะครับส่วนซิตี้ก็แน่นอนเลยครับเรื่องของคุณภาพชื่อชั้นอะไรต่างๆทีมอย่างแมนซิตี้แล้วก็ที่สำคัญมีเป๊ปเป็นผู้จัดการทีมครับก็หายห่วงครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับลองมาทายกันดูนะว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับและตอนนี้นะครับใครที่อยากจะได้น้ำมันเพื่อสุขภาพมารับประทานกันนะครับขอแนะนำนี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลรวมสิ่งดีไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยกันนะครับกับน้ำมันเอเมอรัลครับ